เถอะสบายดีธรรมโศเนาะโดยสวัสดีลูกหนยอาคิมน no. ี่ก็หลังจากลูกลูกๆเลิกเรียนเนาสวัสดีเสือเนาะก็คืวาจะพากันมาเฮ็ดหยังมาแกะกล่องเนาะโดยอ่าสวดีเด้อนี่โอ้กองกินไปลูกเนาะโอ้ตอนน้ไปเียนมาแล้วเนาะอ่าเียมแกะกองดพี่อเนาะก็ือว่า กล้องนี่กล้องอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า,ออาพี่เศษกับขอขอบคุกกับใจเนาะทางอ่าคุณแม่อ่าอรุสี่เนาะอาขอบใจเด้อทางแม่ทางคุณแม่อารุสี่เนาะตอนนี้กับลูกๆกำลังจะแกะกล้องกันแล้วได้ไหมเด้อเนาะเครื่องก็ได้มาหอดมาเทิงแล้วก็ถือว่าโอ้ยเดยวดีใจเนาะกับเดี๋ยกดีใจล่าพี่น้องไปสร้างเสวนาเนาะ để nói cái xem thì... à, luôn luôn gần nó chim mi nhang nó Ch Cho này có phải vâng nó tham nó à đừng mà lời lúc đừng mày lời đừng mày lời đừng mày lời à cầm mà leo u nhấp ok à tham đợi anh thế đó

เข <itos, S 2> าเขเขาก็เข้าใจน้อทางแม่รุณศรีเนาะเธออาพิ้นไปฟากเครื่องมาฮอตมน้อไนเาะเดมาเังมาเดฮ้ออาเดเงาเดเ้ดฮ้ย้งมาเดันมาเด้ยาเดยงาเเด้มาดาเดด้

คุมานคือการเนาะโอ้โหสุดนองเนาะสุดคุมานมันเป็นยัยงเลยตอนนี้กัมแนีโอ้ดีงามเลยี่นะมนดสุคุมานโอ้แต่ขอบเเยเเลยโอ้อะไรมนั่งนะ

มันขนมต้นไม้มีขนมาต้นไม้อันนี้ก็ต้อนไม้เลยโอ๋ออันนี้แม่นขนมสลายเออสลายอ่าอะไรกินกินกินเป็นระเบียบเด้อเพราะมันกินอันกินมันเป็นอย่างไรเอออันนี้มันต้องพี่พ่อนี่เออกาแฟนี่เนาะนมกาแฟเรียบร้อยเนาะโอ้ยขอบคุณขอบคุณเลยถูกวะถูกว่าคุณกินอะไรเป็นยาอย่น้องไรเนาะ มัหมดหมดเท่าไโอ้เวททั้ลงเลยโอ้เธขอใจกน่องอเลยหน่อเนี้ยโอ้ซีทงคาเฟ่ซีทงน้องเนาะอหนมันทาแท้โอ้ยังไงอ,อ,อนี้กินปกกินป๊

bác phải 경찰 nhà cho tôi xem nó sẽ ra phần sau nha con uống thành phần. ну không nổi à tiếng nếu wasn't người này nguyên anti-cancer cho 식 vidéos quen. sỗi gì so với cha,ِ 페 chuẩn bị� nương, bị lúc nhộn để săn mặt nhỉ. sẽ lại có những gì không. thì sẽ lại có nhiều xy t nghi của sẽ ra rất ال sided với phụ đề ăn có phi phạm ch Rein foto với chị nh歌 bà này không phải sự nghĩa. Đã lúc 0 polarieri cuộc giải các cấp rồi, chuyện này cho bạn sẽ ph Malatang chi. bà ta nói là ai côiii đi, chi nhiên là 1 ou干 mai ba vacc. cho con chuyện này có m clothing c diskut a rồi anh đi anh đi khoa công an đó đi đâu khi nào mặc kẹp cái game... ừ. ừ. hả? À? <laughs> không hay mặc kẹp không, không, không hay? Khí, không hay này đây không hay kẹp là mặc lò ké anh có khách nào mà kẹp không ngoài này.

Eh Bomin, Bomin, Tuwa masaya no? Tidak ada Eh? Tidak ada Tidak ada Tau pit Ba, tuwa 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 Ba, ba, i tau pit Bu kem? Hmm Aduh, tit ko naup kem ya? Ba, jab le, jab la Aduh, tit le Aduh, tit naup ka Aduh, tit naup ka Aduh, tit naup Hmm Ha? Aduh, sa maa tuwak kit noo ka?

cướp cá về đi, nó mua cái năm tiền tiền, tí và cướp cá nó, tí nó, nó thì nó về là thì nó có ta tí ừ. nó, ăn nó phải không. Không nó là lúc có ี่กาแฟทางคุณแม่รุ่ซีนาักไม้คุณพ่อรุนพ่อเลยพี่น้องเนาะเป็นกาแฟกาแฟตัวมันมีท่าต่างๆพี่น้องเนาะตัวจักยาว้าพี่น้องเป็นยาใครพ่อคนกินเราย้างไรพี่น้องเนาะพี่กว่าจ็แคงสัตวโอ้ยแม่คนกชัดจัดมาซีซีรงไงเลยพี่น้องเนาะ

hayır bunlar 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 bunlar

ăn ừ, à, ừ, ừ. ừ. món bóng đồ ăn món chân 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 bắt chân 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 này, chân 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 này ừ. à, đó,

ก็จบเนาะอ่ปิดไปแล้วไปเลยเดอะกินน้แลก้ินน้ำไปเกินแล้วเก็บเด้อเอาคือว่าจำท่ันเราทำผสมเนาะคือว่าคินนี้บพาวนำะกัทางครอบครัวเนาะทั้รูกทั้งตาทั้งพ่อทังแม่โดยรูปหนึงหลักระวกขอขอบุณขอบุณนำทาง อ่าญาแม่อารุณซีเนาะทางอิมซีทางของไข่พี่น้องที่ได้ส่งข้องมหันตมาเทิ้งแล้วก็ะดัวจะเปลี่ยนการแบ่งเบาพะละหลายอย่างพอสมควรพี่น้องทีแต่ละมือเนาะอ่าคือว่าแต่ละมือเราได้อ๊อกจาะเขาจะไปหิ้งอะไรต้องได้ซื้อขนมพี่น้องเทยซื้อขนมให้เต็มที่คนเนาะโดยเด๋วๆเด๋ๆอ่าด๋อยก็จะมีเมทามีซ่อมมาอยู่ ก็คือว่าขอบคุณขอบคุณแม่อีกครั้งเนาะก็คือว่าขอให้แม่จงอยู่ดีแม่เจริญร่ำรวยทุกอย่างทุกอย่างที่ทางแม่ปรารถนาทางส่วนตัวแล้วก็ครอบครัวขอให้ดีจริงขึ้นเนาะช่วยเลืองพี่น้องขอต้องเรื่องช่วยเลืองครอบครัวของเบาบุญนำในครั้งนี้ของรูปของด้านในครั้งนี้ก็ขอให้ได้กลับคืนมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าที่ทอนสาธุเดอร์แมนเนาะอันคือว่าคลิปนี้เบาบุญนำประกับทุกคนจะคอบครัุกทางเป็นเพียงแค่นี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้พวกเราทั้งหมดจะขอกล่าวคำว สักบายดีอาบ๊ายบายเนาะอ่าเก็บเข้มเข้มนะลูกนะเข้มเข้มเข้มเผ็ดนะลูกเผ็ดอาไ๊ายอกระเพราลูกโอ้อันนี้บรรยากาศพี่น้องเลยเนาะหงงเลยนะสักเสียแล้วพี่น้องเลยโอ้ยดีอกดีใจฮะได้สุดคุ้มมันกับบักกำงามพี่น้องเลยเดยโดยไม่พอเมียนไว้กับเพาลูก

โอเคพี่น้องเลยจังซีแหละฮึแค่ปลูกลูกรือจะเพิ่นตืนอืมอฮะลูกลูกสาวเอามีดไปไว้ให้พ่อเดี๋ยวไปไปยึงขวดเดี๋ยวน้องนกนกเอามาเมียนแม่เครื่องน้องน่ะไปเมียนตรงนั้นเดี๋ยวเอาไปเมียนอยู่เงินขวดอืมอืมไม่เยอะลูก không xúc chết hết chứa thì chịu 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 Ôi chịu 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 áp chịu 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 con sắp nó xài chứ phải xưa ừ. à. mày phải luôn. đi mà luôn nó. bảo nằm ăn không bữa nào vậy. Dạ kia nhá cậu Dạ kia khăn ôm Ồ, bà luôn mắc tôi à? đây Mẹ phụ... เนี o, o, ę, mm ่ยแม่เพิ่นฟักมาแล้วกินรถลูกเลยโอ้ปีโป้เอาอมาเลยเอามาเลยอ่าเออเอาเอาทุ่งเดียวก่อนลูกเอาทุ่งเดียวก่อนอืมกินกินกินเราอย่าลืมนะไปที่ยมิตากินเยอะเด้ออ่ายกันโอ้เพิ่นเลือปีโป Yeah, đã yeah, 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 ơi yeah, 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 mà yeah, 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 sau la khỏi yeah, yeah, mà yeah, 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 rồi, yeah, yeah, đôi rồi yeah, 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 พากันกินเลยเอาไปนั่นแหละลูกอ่าเดี๋ยวดีใจเนาะเออยอมนั่นแหละพากันกินพูดพูดอะไรจะกินเรากินเลยโอ้แกเป็นแล้วพูดอะไรแกเขาลูกน่ะโอ้แกคนเดียวอู้กินเลยกินเลยโอ้เก่งแกงโอ้โหอู้ยักษ์บังเหลวยักษ์บังเหลวโอ้อากินเลยโดยกินให้พ่อเพิ่งเด็กกินกินดูกินให้พ่อเพิ่งเด็กโดย อู้เก่งๆกินแซ่บๆเลยเออนี่อืม,มน้าเนาะกินแซ่บๆกันเลยโอ้ดีใจดีใจขอบุญขอบคุณนําทางย่าแม่เนาะที่ได้สนับสนุนทรงอ่าข้องที่มีค่าเนาะ,นะ,ะเป็นการเออลูกอเอดไปไปเออพากรนัอดไปเราไปทิพเ,เดี๋ยวกระตากที่เนี่ยเด้อถักวโอ้ดีอกดีใจพี่น้องเอยเนาะนีะ่ đôi rồi, đôi đôi lần này kèm luôn áo ừ, à, đây, đây? Uhm. <laughs> lần uhm. lu, lu, uhm. đôi nó này luôn luôn bìp lây đơ a bìp khó lây đơ rồi hmmm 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 Lúc lúc hmmm hmmm hmm hmm bíp, hmm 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 Ơi, กินอย่างอริดอร่อยเต้าน้อยค่อยก็กินแล้วนี่สร้างบีบได้พี่น้องเลยนี่โอ้ยเห็นแล้วมีความสุขเราแม่เนาะ,ะสุขทางผู้ให้สุขทางผู้ับพีพ่น้องเอ้ยโอ้ยดีอยวดีใจขึ้นเห็นตอนกินเราลูกอยู่ป้าเนาะ <c oughs> บ่มีอยังกินลูกเอ้ยอยากกินขนมแบบนี้ก็ะเบร็กินแหละเนาะถ้าพ่อนำบ่มาจบนี่บ่มันกินแหละเนาะบ่มีเอฟซีมาส่งมาเนี่ยแก่ซีบ,บุรีกินแหละลูกเอ้ย ได้แล้วโดยโอ้ยเป็นบุญว d k นาของ e e ดสุข e e Cyn Cyn r ่ e k า <c ười> uhm, o. o n g Ree Ree Cyn R e x c i อ e d sprinkle Oam h a ต h e т ต King Oo Cyn อ Bark Roe S he Cf E M Ree Caper Do Oak กิน l c p r ด้ каждый site visit plne.yeah dude.unde....d. はい zombi dys 위 r a c า g u ่ d a n c e a แซ่บเนยโอ้ยเลยหุ่นผักเอาไปหิมนะหุ่นไปดหิมมุเด้พี่น้องเลยฮสอนใหนกเจะหุ่นจักอันนั้มสะอสะอาดไปพร้อมเนาะกินแล้วหุ่นจักรหักสายทางจังซีแหละฮะบันไดแก้มเนาะอ่ะอิ่มแล้วบออ่าอิ่มแล้วแล้วก็อุ้ยสาวกีเนาะอ่าอิ่มแล้วก็จะอันนั้นเด้่พี่น้องเลยเนาะจะแก้มอ่าเบิงอ่าเปิดกระตุนคนไาย มื้อทานน่ะลูกโอเคได้ๆๆได้ตื่นมนบ่บจตื่บ่บนะอ่าโอเคจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะฮะจังซั่นเด้อท่านผู้ชมเนาะบ่นําขอจบคลิปกันซํานี้พี่น้องเอ้ยอ่าพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเอ้ยสําหรับคลิปนี้อ่าบ่นําขอกล่าวคําว่าสบายดีบ๊ายบาย